บาะแสที่เขาจะไปตามได้ที่ตีปอยจะเห็นภาพลางๆก็คือ ต้องถามไปตั้งทหารก่อน
บ้านพ่อแม่บุญธรรมพี่เนี่ยอยู่ใต้ค่ายกาวิละ แล้วพ่อเป็นทหารเกณฑ์พี่ก็บอกแปลกใจอาจจะเป็นทหารเกณฑ์แล้วสมัยก่อนมันจะมีรถเมล์ขาวเนาะวิ่งเอ่ออาจจะแบบมาเจอกันแล้วมาชอบกันอะไรอย่างเงี้ย
สมัยนั้นมีทหารชื่อสิงห์คำอีกก่
โอ เยอะมาก
สิงคำมีนามสกุลนี่น่าจะ
มามีนามสกุลพี่ว่ามันยากมาก
จะเป็นอย่าง และเป็นทหารเกณฑ์
ใช่ทหารเกณฑ์พอหมดพัดก็คือไปเลย
ความหวังสุดท้ายกับภารกิจตามหาพ่อและแม่ให้พี่น้อยครับ หลังจากเบาะแสแม่พรที่บ้านปากล้องทำเราอกหัก ทีมงานก็ถอยกลับมาตั้งหลักแล้วฮึดสู้กับข้อมูลทางพ่อครับ ดูเหมือนว่าแสงสว่างทางนี้จะริบหรี่เหลือเกิน แต่อีเต้ยก็ไม่อยากมองข้ามแม้แต่เรื่องเล็กๆครับ เผื่อมันจะนำไปสู่ปาฏิหาริย์ พ่อสิงห์คำที่ระบุแค่ชื่อและอายุ แต่ไร้นามสกุลในใบสูติบัตร กับข้อมูลที่ว่าในอดีต ห้าสิบสอง ปีที่แล้ว พ่อสิงห์คำเป็นทหารเกณฑ์อยู่ที่ค่ายกาวิละ ข้อมูลนี้ตั้งต้นแล้วไปหาคำตอบกับที่แรกที่เกี่ยวข้องครับ สัสดีจังหวัดเชียงใหม่
เนี่ยผมปรึกษาปีจีครับว่าการมาตีนี่ของผมมันเนี่ยสามารถเนี่ยอันอย่างได้พ่อง <laughs> เขาสามารถตีจะเช็คได้กอหรือเป็นไปได้กออะครับพี่
อันนี้ อันนี้อันนี้ว่าคือในส่วนของอันนี้คือสีภูมิเนาะของป้อเพราะว่าการลงบัญชีทหารเนี่ย
ครับ
มันจะลงบัญชีตามตามป้อเป็นหลักเลยของผมว่าตัวป้อเปิ้ลน่ะ อ่าพ่อของป้อสิงคำเนี่ย
อืมอืมอืม
เปิ้ลมีทะเบียนอยู่ที่ตำบลศรีภูมิก่อน คือปัญหาเยอะครับที่ผมว่านะ เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าไปเช็คบัญชีบัญชีเขาเรียกว่าบัญชีที่ว่าจากจากห้องมาเกณฑ์เนาะ เกิดป้อป้อสิงคำเนี่ยนายสิงคำเกิดพศอย่าง
น่าจะสองสี่เก้าศูนย์นะพ่อเขา
อ่าถ้าสองสี่เก้าศูนย์เนี่ยผมมีข้อมูลแล้วครับ สองสี่เก้าศูนย์
เก่าเกินไปละ
อ่าสองสี่เก้าศูนย์ลองบวกสิบเอ็ดเหรอ
กะ
ยี่สิบเอ็ด สองห้าหนึ่งหนึ่งอ่ะ
หนึ่งหนึ่งครับ
ถึงว่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองครับน่าจะเวิ้งเนี่ย
หนึ่ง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 ถ้ามันมีแล้ว
บอกได้คำเดียวว่าลิบหลีนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ไป ปรึกษากับที่สัสดีมานะครับ เขาบอกว่าโอ้มันแบ่งเป็นรายละเอียดยิบย่อยหลายอย่างมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการที่เรารู้แค่ชื่อแค่เนี้ย จะมาสอบถามว่าเขาเป็นทหารกองเกินเป็นทหารเกณฑ์ที่นี่จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย มันต้องเช็คหลายอย่างมากเลยครับ มันต้องมีข้อมูล support เช่น เขามีพ่อสิงห์คำเนี่ยใช่ไหมสิงห์คำเนาะเขามีพ่อเป็นคนที่ไหน และเขาต้องไปขึ้นทะเบียนทหารกองเกินเนี่ยตามถิ่นที่อยู่ของพ่อ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าคือที่ไหน สองเขาอาจจะไปขึ้นทะเบียนทหารกองเกินจากที่อื่น แล้วถูกหน่วยนั้นนะเขาส่งมาสมทบช่วยที่นี่ หรือสามถึงเขาที่จะมาเป็นทหารกองเกินที่เชียงใหม่จริงๆ เขา อยู่อำเภอไหนขึ้นทะเบียนทหารที่ เออที่หน่วยไหนที่อำเภอไหน
พ่อพ่อสิงห์คำเนี่ยนายสิงห์คำเกิดพศอย่าง
น่าจะสองสี่เก้าศูนย์นะพ่อเขา
อ่าถ้าสองสี่เก้าศูนย์เนี่ยผมมีข้อมูลแล้วครับ
พอไอ้เรื่องอำเภอตำบลเนี่ย ก็ยากแล้วไม่รู้ตำบลไหนอำเภอไหน ทีนี้อยู่หน่วยไหนในค่ายกาวิระอีกล่ะทีนี้เมื่อกี้พี่เขาบอกในกาวิระเมื่อปีนั้นนะมีตั้งสามสามกองพันอ่ะ
ตอนนี้เราทำได้อย่างเดียวก็คือลองไปติดต่อที่ค่ายกาวิระว่าเขาจะเช็คให้เราได้มากน้อยแค่ไหน หรือสุดท้ายต้องทำหนังสือส่งเข้าไปให้เขาเช็คอีกทีหนึ่ง
อืม ก็ต้องลองดูเพราะว่าทีเนี้ย แต่ถ้าเราตามที่พี่เขาบอกถ้าในยุคปีนั้นนะคิดว่าน่าจะเป็นรอเจ็ดพันหนึ่งใช่ไหมเขาบอกอะคิดว่า
เขาคิดว่านะเขาคิดว่า
เขาคิดว่า ก็อาจจะต้องลองสุ่มเข้าไปดูก่อน
แล้วก็ทางนี้เดี๋ยวพี่เขาจะประสานช่วยอีกทีนึงขอเบอร์แลกเบอร์กันเวลาพี่เขาช่วยน่ารักมากนะครับ
โอเค
โอเคเดี๋ยวไปที่ค่ายกาวิระ
เบื้องต้นที่สำนักงานสัสดีจังหวัดเชียงใหม่ยังให้คำตอบเราไม่ได้ ด้วยเหตุผลของรายละเอียดที่เราไม่สามารถระบุชัดเจนได้ เมื่อหนึ่งในเบาะแสที่เรากำมาปรึกษาที่นี่คือค่ายกาวิละ ฉะนั้นสถานที่ที่ถูกชี้เป้าให้ไปสอบถามต่อ ก็คือค่ายทหารกาวิละนี่แหละครับ ตามหาอดีตพลทหารสิงห์คำ
ต่อกับร้อยโทนพรัตน์อะครับสอเจ็ด
จะให้เราหาข้อมูลอะไรให้ครับ
คือจะอี้ครับอ่าลูกสาวเปิ่นเนี่ย จะโต้ยหาป่อคือพัดผากตึงป่อตึงแม่นะครับผม
ครับ
และตั้งแม่เนี่ยไปบ่ได้ละไปตอบบ่ได้ละ
อืม
เหลือแต่ตั้งป่อจื่อป่อระบุในใบเกิด
ว่า
นายสิงห์คำ
อ๋อมีนามสกุล
ใช
มันมีนามส่กุลครับ
นายสิงห์คำครับ
และทีเนี้ยกำบอกเราจากเจ้าบ้านเขาเนี่ยเขาบอกว่าแม่มึงเนี่ยไปได้กับ ทหารชื่อค่ายกาวิละ ไอ้สิงห์คำเนี่ยเป็นทหารเกณฑ์หรือทหารบางคนก็บอกทหารเกณฑ์บางคนก็บอกเป็นทหาร
อืม เป็นทหารเนี่ยมีหลายอย่างคือทหารประจำการก็คือพวกเป็นนายสิบใช่ไหมครับเป็นนายสิบเป็นนายทหารเนี่ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือทหารกองประจำการคือทหารเกณฑ์ หรือเราเรียกว่าพลทหารเนี่ย
อืม
แต่เราไม่รู้ว่าเขาเป็นพลทหารหรือว่าเป็นทหารประจำการ สัสดีก็ไม่มี
บะมีครับผม
เพราะมันนานแล้วเนาะ
ของสัสดีเอามาให้ดูปีสองห้าสองหกก็คือแบบโอ้โห
เขาก็เลย ครับ
ใช่ครับมันนานแล้ว
แต่เขาบอกว่ามันไม่รู้ตำบ่ลไม่รู้อะไรปุ๊บมันจะยากอาจจะต้องมา
ใช
อืม
ดูที่ของค่ายกาวี
อันนี้เขาเขาเพิ่งเต้ยมาหาปีนพรัตน์ตั้งตั้งเนี่ยเขาเป็นหออีกก็ฝอหนึ่งรอเจ็ดอีกอะ
ใครบอกว่า
เขาว่าผมเดาเอาล้วนๆเลยลองไปถามพอผมว่าอาจจะเป็นไอ้เนี่ยผมก็บ่ฮู้ที่ไปที่มาว่า
อืม อืม
เขาทำไมให้ผมมามาที่นี่นะครับพี่
ครับ
เพราะว่าค่ายมันมีสามหน่วยใช่ไหมพี่ไอ้กี่หน่วยเออเขาก็เลยบอกงั้นถ้าเขาเดาๆเขาคิดว่าถ้าเป็นทหาร
ครับ อืม
แมนแมน
เกณฑ์สมัยนั้นอาจจะอยู่ของของอะไรนะฟอร์ดรอฟอร์หนึ่งรอเจ็ดอะไรเงี้ยใช่ไหม
ฝอหนึ่งรอเจ็ด
อืมโอเคครับเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะเอ่อเรียกว่าอะไรนะจะสอบถามสืบให้เนาะ
เต้ยว่าเป็นธุระน้อยหนึ่งเนอะ
ครับ ครับว่าถ้าได้ข้อมูลยังไงเดี๋ยวผมโทรไปบอก
ครับผม ได้เลยเลยเลย
ครับ
สุดท้ายที่ยังไม่ท้ายที่สุดยังไงเราก็ต้องรอคำตอบจากทางสัสดีจังหวัดเชียงใหม่ และทางค่ายกาวิละครับ เดินทางมาถึงจุดนี้แล้วก็คงหมดหนทางที่จะไปต่อแล้วจริงๆหากทางนี้ได้คำตอบว่าไม่มีหรือหาเบาะแสของสิงห์คำทหารเกณฑ์เมื่อห้าสิบสองปีไม่เจอด้วยข้อมูลมันน้อยจริงๆก็คงต้องยอมรับ ลุ้นปาฏิหาริย์จากความหวังเล็กๆ อี พี ห้า พรุ่งนี้นะครับ